ถามหาเลยครับว่าใครรับผิดชอบเราจะได้เซ็นลงนามได้เลยนะครับ
ค่ะเพื่อความรวดเร็วนะคะเพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วขอความร่วมมือนะคะท่านที่มาเยี่ยมชมงานทุกท่านเลยนะคะตอนนี้ค่อนข้างจะตรงเวลาไปตามหมายกำหนดการถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินขึ้นมานะคะเราก็จะดำเนินการไปได้ตามหมายกำหนดการนั่นเองค่ะขออนุญาตแจ้งกำหนดการให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันนี้นะคะเวลาประมาณเก้านาฬิกานะคะท่านเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านจะเดินทางออกจากที่พักเพื่อเดินทางมายังบริเวณจัดงานนะคะหลังจากนั้นเมื่อท่านประธานในพิธีมาถึงนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้กล่าวแสดงความรู้สึกนะคะที่เราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการศึกษาธิการ
ครับผม ครับผม
นะคะมาเป็นประธานในการเปิดงานนะคะแล้วก็กล่าวแสดงความรู้สึกถึงการจัดกิจกรรมในจังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะคะให้กับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับทราบข้อมูลนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้รับชม
ครับผม แสดงหนึ่งชุดนะครับ
นะคะหนึ่งชุดที่ชื่อชุดการแสดงว่า
อะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่นะคะการแสดงอาสไตล์นั่นเองค่ะเป็นอาสไตล์หมายถึงการแสดงที่เป็นสไตล์ของคนทำอาคนทำอาก็คืออาชีวศึกษานั่นเองนะคะ
ครับผม การแสดงที่ รวมเอาการ สาขาอาชีพต่างๆนะครับก็มาประกอบการแสดงการเต้นนะครับ
ค่ะหลังจากเสร็จสิ้นการแสดงนะคะเราพิธีกรนะคะก็จะเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการขึ้นบนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานหลังจากนั้นขอเรียนเชิญท่านดรสุเทพชิตยวงศ์ค่ะ
ครับผม
ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวรายงานต่อท่านพิธีท่านประธานในพิธีนะคะแล้วก็จะเป็นการมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับสถานประกอบการหลังจากนั้นท่านประธานจะได้กล่าวเปิดงานค่ะแล้วก็เยี่ยมชมนิทรรศการในช่วงเวลาประมาณ
กล่าวรายงาน ครับ
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญสถานประกอบการทุกท่านเลยนะคะขึ้นไป รอนะคะประชุมเพื่อเจรจานะคะในห้องประชุมเวียนาที่อาคารเวียนาพาราไดซ์ชั้นสามนั่นเองค่ะสำหรับการประชุมในวันนี้ก็มีจุดประสงค์หลักสี่ข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะนั่นก็คือหนึ่งเราจะประชุมเจรจา
การประชุม นะครับ ที่
ก็ให้ตรงมาร์ค
เพื่อนำสิ่งประดิษฐ์หรือต้นแบบสิ่งประดิษฐ์นะคะมาใช้ประโยชน์สำหรับนักศึกษาอาชีวศึกษาในการนำไปสร้างผลิตหรือพัฒนาเพื่อที่
มาร์คมาร์ค อย่างไหนนาน
ต่อไปในอนาคตครับ
นั่นเองค่ะก็คือหัวข้อวาระสำคัญในการประชุมวันนี้นะคะหลังจากนั้น
ครับผม
ท่าน รัฐมนตรีและท่านผู้บริหารที่เข้าร่วมงานทุกท่านเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาก็จะเป็นการรับประทานอาหารกลางวันนะคะและหลังจากนั้นตรงนี้นะคะ สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณขออนุญาตเรียนเชิญสถานศึกษาที่นำสิ่งประดิษฐ์มาจัดแสดงนะคะพร้อมกันณบริเวณด้านหน้าเวทีเพื่อรับฟังสรุปผลการประชุมนะคะจากที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ประชุมร่วมกับสถานประกอบการและสถานศึกษาตัวแทนนะคะเสร็จแแล้วทางสำนักวิจัยก็จะนำมาสรุปผลให้กับทุกท่านได้รับทราบรวมไปถึงไฮไลท์ห้ามพลาดนะคะสำนักวิจัยจะชี้แจงในเรื่องของงบประมาณที่ทุกท่านจะได้รับจัดสรรไปพัฒนาต่อยอดสิ่งประดิษฐ์นั่นเองค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญสถานศึกษาที่เข้าร่วมโชว์สิ่งประดิษฐ์สิบสี่นาฬิกาต้องมาประชุมตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ต้องอยู่ ต้องอยู่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับขออนุญาตนะครับเรียนเชิญสถานประกอบการนะครับ ขอความร่วมมือนะครับที่เดินอยู่บริเวณงานนะครับที่มีหมายเลขที่ติดหน้าอกนะครับตอนนี้เรียนเชิญที่บริเวณที่นั่งที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับเพื่อเซตนะครับในการขึ้นรับประกาศนะครับเกียรติคุณนะครับจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับตอนนี้เรียนเชิญท่านนะครับสถานประกอบการทุกท่านเลยนะครับที่มีลำดับหมายเลขอยู่นะครับเรียนเชิญเลยนะฮะ อีกสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้นะครับเวลาก็เก้านาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรียนเชิญนะครับรวมถึง